ค่ะ
โอเค มา อ่าแล้วพี่ก็ต้องยืนใกล้ผมหน่อย โอเค
ค่ะ
ไม่นี่ครับ นี่ที่ผมบอกเมื่อกี้
ค่ะ
นี่นะครับ เป็นตัวไหนครับพี่ปุ้ย
ตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวนะคะ MG นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ นะคะ Plus นะคะ Sunroof ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตอนเช้าอ่ะ
ตัวท็อปเลย
ผมเดินมา
ท็อปเลย
ผมเดินมาแบบติดนิ้วใช่ไหมพี่กำลังเดินจะเข้าออฟฟิศคันนี้มาจอดพอดี
ค่ะ นะคะ
ผมบอกเฮ้ยนี่นึกตอนแรกนึกว่าลูกค้า
ค่ะ
ที่ไหนได้รถของเราเองนะครับ
เครื่องยังร้อนอยู่เลยค่ะน้องโอม
เครื่องยังร้อนอยู่เลยฮะ
เครื่องยังร้อนอยู่เลย
แล้วก็ผมตื่นเต้นมากเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาแล้ว
ค่ะ <laughs> มี
แบบ Hello MG Hello MG มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มีอะไรเด็ดๆโดนๆบ้างคันนี้ เรามาเริ่มต้นที่ด้าน
อ่ะ เรามาภายนอกก่อนไหมครับ
ด้านหน้าด้านนอกกันเลยดีกว่า
โอเคนี่นะฮะ
อ่ะด้านนอกเลยค่ะโอม
นี่นะครับ ไฟหน้าเขานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daylight ด้วย
ค่ะ อือฮึ
โอ้แล้วดูสิดู detail เขาดิครับ ดูสิ เนี่ยเขามีลายกราฟิกแบบ
สวยมากเลยเนาะ มันดูแบบ modern แบบดูแบบทันสมัยมันไม่มีเอาเลยนะคะน้องโอมค่ะ
โหสวยมากเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็โอมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ทางทีมงานของ RegentHome Car ด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่แล้วก็ด้านหน้าเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระจังหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาฮิตมากเลยนะพี่
ค่ะ
คือรถรุ่นปีใหม่ๆอ่ะเอาไปใช้เยอะ เอช อาร์ วี ก็เอาไปใช้
ค่ะ และขอบอกเลยนะคะ รถปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ ประกันของศูนย์มันต้องมีเหลืออยู่แล้วใช่ไหมคะโอม
คือเหลือเต็มเต็มเหลือเต็มเต็มแน่นอน
เต็มเต็มเต็มแม็กเลยทีเดียวนะคะ
โอ้แล้วสวยมากครับสีดำ
ตอนนี้ทุกคนจะไม่เห็นเรากับโอมนะ ปุ้ยกับโอมนะ เห็นแต่ตัวรถก่อนนะคะ
นี่
อันนี้แบบมาแบบแบบรีวิวแบบน้องใหม่นะคะ แบบแนะนำเบื้องต้นเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปเต็มๆให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นแบบว่าเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาเลยอยากให้ดูกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วแม่ครับ แล้วล้อครับ สี two-tone ครับ
ค่ะ
โอ้โหสวยมากมาก
เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืม นี่แล้วก็แน่นอนครับ กระจกเขาต้องมองแบบว่าปรับไฟฟ้าแล้วก็มีรู้สึกจะมีกล้องข้างเลยนะพี่
มีกล้องมีกล้องด้วยค่ะ มีกล้องข้างด้วยค่ะใช่ค่ะ
มีกล้องข้างด้วยนะครับ นี่โหนี่ครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบสอง
เนี่ย
มีตั้งแหล่แหลกเสาแหลกหลังคานะคะ ก็มีนะคะ เป็นมือจับนะคะ แบบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยปุ่มนะคะ เป็นปุ่มพวก Smart Entry แบบนี้นะคะ เปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ
นี่
แม็ก ลูกค้าเห็นแม็กหรือยังคะ เป็นแม็ก เอ็ม จี นะคะ แท้เดิมเลยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ตรงนี้นะคะ ยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ อันนี้
ย้ำนะครับ ปีนี้รถคันนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
อันนี้บอกได้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพสดๆ เพิ่งมาจอดเลย สภาพสดๆ เพิ่งมาจอดเลย้
โอ
นะคะสภาพสดๆ เพิ่งมาจอดเลย ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีพวก park sensor ด้วยนะคะน้องโอม
มี park sensor ครับ ใช่สองจุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กล้องหลังมีอยู่แล้ว
ค่ะ iSmart ก็พวกพวกสั่งด้วยเสียงอะไรพวกนี้ได้นะคะ
โอ้แล้วมีนี่ครับ สปอยเลอร์ด้วยนะ
ใช่
สปอยเลอร์เล็กๆ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ
ค่ะ
เราลองเปิดไหมเปิดดิเปิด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 ชึบ
ด้านในนะคะ
อืมอ๋อมันห้าที่นั่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นห้าที่นั่งนะคะขนาดกำลังกระทัดรัดเลยนะคะ
อ๋อเป็นห้าที่นั่ง
ขนาดกำลังกระทัดรัดเลย
เออแล้วก็มีที่วางของที่วางของเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยวางของได้นะครับ
สภาพสดเลย สภาพสดเลยทีเดียว
อู้มันก็กว้างเหมือนกันนะพี่ดูดูจากข้างนอกมันดูแบบว่า
ค่ะ
ไม่นั่นมากแต่ว่าข้างในก็เก็บของได้เยอะนะครับเนี่ยกระเป๋าเดินทางได้สักสองสามใบนะ
ค่ะ ค่ะ สบายเลย
สบายเลย
แล้วสังเกตไหมคะ เบาะเบาะแถวหลังเนี่ยคือเป็นเบาะที่ยังหุ้มนะคะ หุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ
อ่า
แสดงถึงความใหม่นะคะใหม่ของรถ
อืม
ไม่มีรอยค่ะ
แล้วก็เอาเอาเอาเรื่องเรื่องชนเรื่องจมน้ำอะไรเงี้ยเราทิ้งไปเลยดีกว่า
ค่ะ
เพราะไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อันนี้แบบสดๆนะคะ
เนี่ยดูดูอุ้ยโทษที
สดๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่เปิดเลยนะคะนี่ค่ะ ซูมกันอย่างชัดๆเลยนะคะ
นี่
ไม่เปิดเลย
คือสวยเลยนะพี่นะ
ค่ะ อืม
โอ้กิ๊บเลยฮะ
สวัสดีค่ะ คุณพรพิมลที่กำลังรับชมพวกเราอยู่นะคะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ออกรถที่ RegentHome Car ผมมีบัตรเติมน้ำมันให้เลย
ค่ะ หนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทเลยนะฮะ
หนึ่งพันบาทนะคะ
เราไปดูภายในไหมครับเป็นจุด
ภายในดีกว่า
เป็นแบบว่าจุดเด่นของคันนี้เลย
อันนี้เป็นแบบออเดิร์ฟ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 สำหรับ
อ่ะเราไปดูภายในกันดีกว่าครับมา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 
ภายในค่ะเชิญน้องค่ะ
เป็นไงครับโอ้โหยังสวย ไข่ตะโกนเลย เอามาครับมาดูภายในกันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า โอ้โห
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก
มี <laughs> ได้ครับ
กรุณาเติมน้ำมัน
ค่ะ ให้ออก
เดี๋ยวผมปิดปิดเสียงแป๊บนะครับขอปิดเสียงสักแป๊บ
มันมี
อ่า มันนี่เป็นจอทัชนะครับจอทัชสกรีน
ทัชสกรีน
แต่ว่าเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะอันนั้นอุณหภูมินี่เดี๋ยวนะ
อันนี้มันเพิ่งรถมันเพิ่งเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะนี่นี่นี่แบบ
อ่า นี่นี่ใช่ใช่อันนั้นพัดลมนี่
ใช่ค่ะ พวกนี้มันสามารถเป็นจอพวกทัชสกรีนพวกนี้ได้นะคะ มันเป็นแบบปีใหม่อ่ะ
<laughs> เราเราต้องอืมเรายังไม่รู้เราต้องกดแบบนี้ไปก่อนนะครับ
ปีใหม่ ค่ะ
แต่มันกดด้วยหน้าจอได้นะฮะเป็นเพราะว่าเพราะว่ามันจอทัชสกรีน นี่จอทัชสกรีนเลื่อนได้
มีเป็นพวกบลูทูธนะคะบลูทูธทุกอย่างได้หมดเลยนะคะลูกค้าบลูทูธทุกอย่างได้หมดเลย
อืม นี่พี่แล้วที่ผมบอกว่ามันเป็นรถปีสองพันยี่สิบสองใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่น้อยมาก ไม่น้อยมากหมื่นเท่าไหร่หมื่นหมื่นหก
ไม่ ไม่หมื่นหก
หมื่นหกพันกว่าโลเท่านั้นนะคะหมื่นหกพันกว่าโลเท่านั้นนะคะ
คือสวยกิฟมากดูพี่ดูพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย
ค่ะ
multifunction ครับ
ค่ะ มีแบบ
โหสวยมาก
เดี๋ยวนะโอมพี่จะเปิดซันรูฟเอ๊ะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเปิดแบบซันรูฟแบบแบบ
พี่พี่พี่อย่าใช้มือกดเลยนะพี่
อ่ะ
พี่ห้ามใช้มือกด
อ่ะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่
โอ้โห
ถือว่าเป็นการหยาม เอ็ม จี มากๆผมจะบอกว่าคนที่ใช้
อ้าว
เอ็ม จี ตัวใหม่ๆเนี่ยเขาไม่เอามือเอื้อมไปโดนแล้วพี่
ตายละตายละไม่ละพี่เห็นมันว่ามันอาจจะใช้ได้ทั้งสองระบบเลยนะคะ เป็นระบบที่เปิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ระบบ เอ็ม จี อย่างที่บอกว่าเขาทำออกมาดูดีมากเลย มีระบบนะคะ สั่งด้วยเสียงนะคะ เดี๋ยวให้ให้อม
อ่ะเดี๋ยวผมลองไหมผมลองไหมผมลองไหมผมตื่นเต้น
อ่ะอม อมจัดไป
ผมลองนะผมลองนะ
จัดไป
สวัสดี
<coughs> เอ้ยไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากกดอะเอาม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 า มันต้องแบบว่า Hello MG
ฉันอยู่นี่
MG เปิดซันรูฟ
ไม่มีแหล่งที่มาเชื่อม
เดี๋ยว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  พูดผิดพูดผิดเอาใหม่ครับ
อุปกรณ์ยู เอส บี
มันต้องมันต้องช้าๆนิดนึงนะ
ฉันลองอีกครั้ง
เอาใหม่นะฮะ Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ ฮันโน
โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยแบบมันว้าวมากเลยค่ะน้องโอม
เป็นอย่างไรเรา
ว้าวมากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้เราไม่ได้เอามือไปกดนะครับอันนี้เราสั่งงานด้วยเสียงนะ
อ่ะอ่ะตอนนี้ตอนนี้พี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้นะคะโอมอ่ะโอมบอกสั่งปิดสลูปซิสั่งปิดสลูปซิตอนนี้พี่อยู่ตรงนี้นะมือพี่อยู่ตรงนี้
อ่ะ อ่ะ ฮัลโหลเอ็ม จี
มือพี่อยู่ตรงนี้นะมือพี่อยู่ตรงนี้นะ
อะไรคะ
ปิดซันรูฟ ฮ่าเป็นอย่างไร
หลายคนนะคะชอบเทคโนโลยีล้ำใหม่นะคะไอ้ล้ำสมัยนะคะของ เอ็ม จี มากๆเลยนะคะ
อ่าก็คือ
อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟ
ออเดิมเท่านั้น
ออเดิร์ฟเท่านั้นเอง
แต่ถ้าจะกดสมมุติว่า <laughs> ไม่อยากพูดเจ็บคอเราก็มันมันก็กดได้นะครับมันก็กดได้
ค่ะ กดได้กดได้เช่นเดียวกันเปิดวิทยุซิเปิดวิทยุซิ
โอเคก็คือ เอออันนี้คำสั่งใหม่เลยนะพี่ไม่เคยลองเลย
คำสั่งใหม่คำสั่งใหม่
Hello เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
เปิดวิทยุ
วิทยุเปิดอยู่แต่ว่าปิดเสียงพี่เราต้องบอกว่าเพิ่มเสียงวิทยุไหม
เพิ่มเสียงลองลองดูซิ
เพิ่มเสียงวิทยุ
อะไรคะ
แต่แต่อ่าของ เอ็ม จี นะครับเขาต้องพูดให้ตรงคำสั่งเขาหน่อยนะครับเป็นเป็นชุดคำสั่งที่
ใช่ค่ะ
ที่เราจะพูดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฟึบ แต่ อันนี้มีกล้องหลังไหมพี่ปุ้ย
อ่ะลองลองลอง
ลองลองนะลองนะ
มันมีอยู่แล้วพวกนี้มันเป็นตัวท็อปมันมีอยู่แล้ว
โอ
มีโอ้โห
เป็นไงฮะ
มีกล้องหลังด้วยนะคะตรงนี้นะคะโอ้โหขอบคุณนะคะทุกๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดครั้งนี้นะคะกับปุ้ยกับโอมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ ครับผม
คอมเมนต์ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วผมจะบอกว่า
ค่ะ
มันมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะ
กล้องสามร้อยหกสิบใช่ใช่
ไอไอที่เรามองเมื่อกี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่กล้องข้างอย่างเดียวนะพี่
ค่ะ
มันคือสามร้อยหกสิบองศาเลย
อ่าฮะ
สมกับเป็นรถปีสองพันยี่สิบสอง ไม่แค่หมื่นกว่าโล
ล้ำสมัยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะส่วนเรื่องราคานะคะพิเศษแน่นอนนะคะราคาพิเศษแน่นอนอดใจรอสักครู่นะคะยังไงทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้เริ่มอาจจะนิ้วล็อกแล้วเพราะว่ารถมันมาแบบใหม่สภาพสดใหม่มากๆวิ่งน้อยด้วยประกันศูนย์เหลือเฟือ
สุดๆครับคันนี้ อืม ใช่ แล้วพี่ปุ้ยรู้ไหมพี่
ค่ะ
คือรถปีสองพันยี่สิบสองไม่แค่นี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
จองแค่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้า
คุณจองแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้รับส่วนลดไปเลยหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ร้อยเก้าสิบเก้าบางทีเราซื้อกางเกงยีนยังแบบราคาแพงกว่านี้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้จองรถแค่ร้อยเก้าสิบเก้าจะจองเยอะเท่าไหร่
แต่เราก็สามารถเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็รถรถรถยนต์แบบคันหรูแบบนี้ได้เลยเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ
บอกว่ารีวิวจุดสำคัญอีกค่ะอยากดูค่ะได้เลยครับคุณพรพิมลนะครับ
มีอะไรอีกอ่ะ
ก็ คือด้วยความที่
โอ้ยนี่ก็ยังใหม่มาก
นี่ครับโหใหม่มากเลยนะ
ค่ะ มีระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยมีกี่ใบนี้หนึ่งมีคู่ละ มีสองใบ ตรงนี้ก็ยังมีอีกสี่
สี่ใบ
ตรงตรงนี้ก็มีไหมตรงเบาะมีไหมหกพี่เห็นหกนะ
ถุงลมนิรภัยหกข้างหลังมีไหมครับน้องเนฟ
พี่เห็นหกพี่เห็นหกใบ
มีเป็นหกใบถุงลมนิรภัยหกใบนะครับ
พี่เห็นหกใบ พี่เห็นหกใบ
แล้วก็ไอ้พวกไอ้พวกนี้นะครับเล่นยูอ่า เล่นพวกแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าโห
นี่แหละ
ครบนะครับ
นี่บอกพวกสภาพอากาศตอนนี้ อ่า สภาพอากาศตอนนี้นะคะ ที่แถวตลิ่งเราดูแต่ตลิ่งชันเป็นยังไงบ้าง
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รถดูสภาพอากาศด้วยเหรอพี่
แผนที่
สุดยอดเลยอ่ะ
มีอะไร มี navigate navigator ให้ด้วยนะคะ
มี navigator
navigator ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้น
โอ้ option
ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ
option ดีมากๆเลยนะครับ
ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ
อืม
นี่กลับไปตรงนี้
และอีกอย่างผมว่า เอ็ม จี เป็นรถที่ ที่ค่อนข้างขับสบาย
ค่ะ
ใช่ไหมพี่จากที่เราเคยลองขับมา
ขับสบายมากๆค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบไหนบ้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นเบาะนะคะ เบาะเอาเบาะด้านหลังก็เป็นแบบนั่งนั่งกว้างสบายอยู่นะคะลูกค้า
อืมนั่งสบายครับ
แล้วก็เบาะนี้ก็เป็นเบาะแบบสีแบบ two-tone เนาะ เป็นสีแบบน้ำตาลตัดกับดำนะคะ ซึ่งมันทำให้แบบดูแบบว่าคลาสสิก แล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นหลายๆ คนชอบมากเลย บางคนกับอาจจะชินกับเบาะเบาะสีดำเบาะสีเบจนะคะ
อืม
นะคะ
มีเป็นอ่าแล้วแน่นอนนะครับมัน push start นะ push start push start ผมลืมบอกนะครับเป็น push start แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
โหแล้ว ก็ด้วยความใหม่นะครับด้วยความใหม่ของรถ
ค่ะ
ด้วยไมล์ของเขาที่น้อยแค่นี้นะครับแล้วก็
ค่ะ อันนี้ออ ค่ะ
สภาพดีสุดๆ
ค่ะ อันนี้ออเดอร์แบบเบื้องต้นนะคะนำมาลูกค้าบอกว่าอยากเห็นนะคะ ก็เลยจัดให้นะคะตรงนี้
อ้อผมลืมอันนี้อย่างหนึ่งผมขออธิบายลูกค้าหน่อยขออธิบายลูกค้าแล้วก็เบาะนะครับมันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับเนี่ย
ฟ้า
ดูนะ นี่ นี่ครับ เนี่ยจะเอนเบาะก็ได้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ถือว่าสภาพคันนี้คือสวยมากเพราะมันเป็นปีสองพันยี่สิบสองครับลูกค้า
โอ้โอ้
ไม่แค่หมื่นเดียวนั่นเอง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้สปายฝากบอกมาอยู่ว่า ข้างหลังนะคะ มันจะมีจุดตรงนี้
นะฮะ
อ่า ยู เอส บี นะคะ นี่อยู่สองอันเลยนะคะเออชาร์จโทรศัพท์นะคะ
อ๋อ
ได้แบบมันมาก
ใช่ ลูกค้าผมบอกก่อนนะนี่คือสภาพแบบว่า
ค่ะมันมาก
สภาพสดๆนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเข้ามาเรากดถ่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราล้างคาสปาอบโอโซนให้อีกคือสวยกริบแน่นอนคันนี้
ค่ะ นางฟ้าแน่นอนนะ
ใช่อ่ะผมขอปิดเครื่องนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ปิดสรุปแล้วใช่ไหมพี่ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ โห
ค่ะคนดูนะคะ
รถมันสุดยอดมากครับพี่
ก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆคำชมนะคะ แล้วก็คำแนะนำเลยขอบคุณจริง ๆนะคะ จากใจนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครสะดวกก็มาดูรถได้เลยนะคะ รถยังอยู่ที่ RegentHome Car เพราะรถเพิ่งเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาวันนี้ แต่กลัวว่ารถมันจะไปเร็วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมบอกก่อนนะ
ค่ะ จองออนไลน์ได้
จองออนไลน์ถ้าถ้ามีคนสนใจเนี่ย ไม่จองออนไลน์ไว้เนี่ย มีคนเดินเข้ามาซื้อเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจจองเถอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดลูกค้านะคะ กรณีที่ว่าลูกค้าจองออนไลน์นะคะ ถ้ามาดูรถแล้วไม่ถูกใจนะคะ มัดจำนะ คืนให้เลยร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราก็คืนให้นะคะแต่ขอให้อย่าเปลี่ยนใจ
ใช่ สมมุติว่ารถไม่สวย
ลูกค้ามาดูรถก่อน
อ่ะสมมุติว่าผมมาซื้อแต่รถไม่สวยเหมือนที่เราถ่าย
ใช่ค่ะ ภาพตรงปก
ภาพภาพไม่ตรงปกผมคืนไหมฮะ
คืนค่ะ
แต่ถ้าผมจัดไม่ผ่านนี่คืนไหมฮะ
อ่า คืนค่ะ อันนี้จะเป็นกรณีนะคะ กรณีที่ว่าเราคุยกับลูกค้าทางเซลล์จะคุยกับลูกค้านะคะ
อ่า
แต่ขอข้อมูลให้เป๊ะๆนิดนึงนะคะ
ได้ถ้าลูกค้าให้ข้อมูลตรงผมคืนให้เลยถ้าไม่ผ่านนะครับ
มั่นใจทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็รถสวยนะครับ สภาพดีต้อง RegentHome Car จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวลองดู
โอเค ครับวันนี้ยังไงผมก็
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาแค่คร่าวๆนะครับ มาให้ดูสภาพรถเพราะว่าผมตื่นเต้นจริง
ค่ะ
ผมเห็นรถเข้ามาหุย เอ็ม จี มา คือเล่นไม่นานเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากได้รถแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สวยๆนะครับ
ค่ะ
จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
มีโปรเยอะแยะมากมายครับ
ค่ะขัดเคลือบทาสปานะคะ อบโอโซนฆ่าเชื้อ แล้วก็มี ดับเบิลยู Smart บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปี แล้วก็
ใช่
warranty
มี warranty เกียร์เครื่องยนต์สูงสุดได้ถึง สอง ปีเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ